อันผมตบกระบอกไปว่าหาเรียนเราเงี้ยมาเป็นแดดฮ้อนชีพหายโคตรแมงนี่เอาเอามาที่นี่ที่ปล่อยเราให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ นี่อาจารย์นักดนตรี
จัดไป
<laughs> ใส่เบากูเลย <laughs> ไปไปไปโอ้ขึ้นดีอยู่ว่ะรอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังก่อน เออเออเอองานหน้างานหน้าไอ้ห่างานหน้า ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นเล่าขึ้นเล่า ดีดีดี ไปไปเสือเลยไปเสือเลยหำ
แลนแลน
เรียนเมียนี่มึงเรียนต่อไปที่ล่ะ เรียนเรียน
เอาเหี้ยมึง
ไอ้สัตว์ มึงเบิ่งในข้างหลังมึงไงนะ
แลนเหี้ย
<laughs> ไปไป
ไปลง
ลง
ลง
เอาเอาเอา โอ้ย เรียนไปไปเสี่ยวไปเรียนไปเรียนเรียนไปเลย
แลนเหี้ย
มึงเบิ่งเห็นว่ามันมาเถื่อถุงมาเถื่อถึงทั่วถึง
อ่ะขึ้นละขึ้นละ
เอาเอาไปดีเจ๋ง ดูดีดูดี
มา
ดูดีดูดี ไปเสือไปหำ โอ้ย มึงข้าวก็เบาอะไรเป็นไงบ้าง ไปไปไปเสือก โอ้โหทงหน้าไปไหนครับบรรยากาศมันตึกเดียด ไปไหนครับสุดยอด ไปเลยไปเลย ไปอีกเยอะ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  เยอะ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 
ชิบหาย
เออฝีมือผมเหมือนกันเหรอครับ
เจ้าของหน้ามาด่าเฮาวะ
อยากกดหน้าแมงให้ดอกไปหลวดเช็ดเอาหลวด
เจ้าของหน้ามาด่าเฮาแท้วะ
วิวสวยวิวสวยครับหน้า โอเคโอเค work ขั้นเทพ
เอาใจ
ไป ขั้นเทพ